ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลทุกคน สวัสดี ใครที่ถามผมมาว่าไอเพชรห้าร้อยที่ผมได้เนี่ยมันได้มาจากไหนนะครับ คุณผู้ชมเนี่ยก็ลองไปกดอัปเดตเกม One Punch Man ดูนะ เมื่อกดอัปเดตปุ๊บเนี่ยจะมีไอตรงนี้ขึ้นมาครับที่เป็นรูปแฟ้มตรงนี้นะครับ เราสามารถกดตรงนี้ได้เลยแล้วก็กดดาวน์โหลดทุกอย่างได้ครับ กดให้มันดาวน์โหลดไปทุกอย่างครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนี่ย เมื่อหลอดมันวิ่งเต็มครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราก็จะได้รับ ห้าร้อย เพชรฟรีๆนะครับคุณผู้ชมแบบนี้เลยแบบรับกันแบบง่ายๆนะครับ เหมือนเขาแจกอยู่แล้วนะครับ ใครที่อัปเดตก็คือได้ทุกคนนะครับ คือเหมือนกับ iOS เนี่ยมันจะไม่มีให้อัปเดตแล้วเราก็จะไม่ได้เพชรนะครับคุณผู้ชม เหมือนเราจะต้องไปจำลองโปรแกรมมานะครับ แล้วก็ทำเป็น Android นะครับ หรือว่าต้องดาวน์โหลดด้วย Google Play นะครับถึงจะสามารถรับ ห้าร้อย เพชรได้นะ อันนี้สำหรับ iOS นะครับ ตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเขาอัปเดตไปหรือยังนะครับ ถ้าคนที่ใช้ iOS เนี่ยและสามารถรับ ห้าร้อย เพชรได้แบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ เพราะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เพราะตอนแรกเนี่ยผมก็ใช้ iOS นะ และมันก็ไม่มีให้โหลดนะครับ ผมต้องมาเข้าในโปรแกรมจำลอง BlueStacks นะครับเพื่อที่จะโหลดเกมนี้นะครับผ่าน Google Play นะครับ แล้วเมื่อทำแบบนี้เนี่ยมันถึงจะขึ้นมาให้ผมดาวน์โหลดไฟล์ข้างบนนี้นะครับทำให้ผมได้ ห้าร้อย เพชรฟรีๆนะครับคุณผู้ชม ก็สวัสดีชาวไทยทุกเพศทุกวัยไม่ว่าจะใครใดๆที่หลงเข้ามาดูด้วยนะครับผมวันนี้คุณก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยกับช่อง protae นะฮะแล้ววันนี้เราก็อยู่กันในเกมดีเกมเดียวเกมเดิมที่ชื่อว่าเกม One Punch Man The Strongest กันอีกแล้วนี่ครับผมก่อนอื่นเลยก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยที่ผมห่างหายกันไม่ถึง สี่ วันหรือ ห้า วันกันเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าผมไม่มีคลิปจะทำแล้วจริงๆนะครับคุณผู้ชม มันเป็นความเศร้า คือมันก็ไม่รู้จะทำอะไรนะครับ ถ้าคุณผู้ชมอยากดูเกมอะไรหรือว่าเกมอื่นเนี่ย สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะ ผมจะได้ เอ้ย โอ้ มีไอเดียในการทำคลิปต่อไปให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ เราจะได้ไม่ห่างหายกันไม่นานแบบนี้นะครับ แต่ว่าเกม One Punch Man เนี่ยผมก็ยังไม่เลิกทำไง แต่ว่าถ้าเราไม่มีอะไรทำเนี่ย เราอาจจะลงคลิปเป็นเกมอื่นมาทดแทนอะไรกันแบบนี้นะครับคุณผู้ชม ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะว่าอยากให้เล่นเกมอะไรนะครับ ตอนนี้จริงๆผมก็ได้ลงทะเบียนเกม Fairy Tail ไปแล้วนะ ก็เป็นเกมที่ผมคิดว่าระบบน่าจะโอเคนะครับ ถ้าเกมนี้เนี่ยเปิดปุ๊บผมก็น่าจะไปเล่นนะครับ แล้วก็จะเล่นเกมนี้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมี สอง เกมกันเลยทีเดียว โอเค ช่างมันก่อน อันนั้นเป็นเรื่องของอนาคตนะครับคุณผู้ชม วันนี้เรามาโฟกัสที่ สอง เรากันดีกว่า โอเค แต่ก่อนที่คุณผู้ชมเนี่ยจะไปรับชมคลิปต่อเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กับผมด้วยนะครับ อันนี้ก็พูดทุกคลิป เอาเป็นแว่เป็นว่า ก่อนอื่นเนี่ยผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูอันดับกันก่อนเลยดีกว่านะครับว่าอันดับผมอยู่ที่เท่าไหร่ไปครับก็ไปดูเลยแล้วแน่นอนครับว่าคุณยูยบิตเนี่ยครับตอนนี้ได้เป็นอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็อยู่กิวผมเองกิวผมก็คือคนเก่งๆเยอะไงแต่กิวอื่นนี่คนเก่งๆเยอะกว่านะครับเพราะว่าคุณยูยบิตเนี่ยไปอยู่อันดับหนึ่งได้แค่คนเดียวเท่านั้นนะครับคนอื่นก็ ไม่ติด top สิบเลยครับขนาดผมก็ล่วงไป สิบเจ็ดนะครับคุณผู้ชมพลัง สองล้านห้าแสนหกหมื่นนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะรู้สึกว่าตัวละครสุดเก่งช่วงนี้เนี่ยพลังเขาขึ้นกันไวมากเลยนะอันดับหนึ่งพลังเกือบจะ แปดแสนแล้วนี่ครับ เจ็ดแสนเก้าหมื่น นะโอ้โหคือขึ้นไวจัดๆเลยโอเคนะครับผมและในวันนี้นะครับเราจะมาทำการรีวิวคอจีนอสนะครับที่เป็นเลเวลสี่หรือว่าคอจีนอสอันที่สองอ่ะก็อย่างที่บอกไปนี่ครับว่ามันไม่มีคอนเทนต์จะทำจริงๆนะครับคือไม่รู้จะทำอะไรแหละนะครับก็ผมก็นึกได้ว่าเออผมยังไม่เคยทำรีวิวจีนอสหรือว่าคอจีนอสอะไรอย่างนี้เลยนะและผมดันไปอัพเป็นเลเวลสี่พอดีไงก็เดี๋ยวเราขอมารีวิวแบบว่าเลเวลสี่กันเลยนะครับโอเคซึ่งตัวจีนอสหลักๆเนี่ยผมก็ได้อัพเป็น ห้า ดาวเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ได้ทำไปถึงกรอบทอง หนึ่ง จุดนะครับคุณผู้ชมอื่นๆเนี่ยก็ตามนี้เลยนะครับ skill อัพไปถึง limit สิบแล้วนะครับ ห้า สิบ ทุกอย่างนะครับแล้วก็ปลดขีดเนี่ยก็ ห้า ดาวที่บอกไปตอนแรกนะครับแล้วเมื่อปลด ห้า ดาวเนี่ยเหมือนจะปลด skill passive เพิ่มด้วยนะและคือ ห้า ดาวผมทำไปตั้งนานแล้วนะครับผมไม่แน่ใจว่าตัว passive เนี่ยมันคือมันเพิ่ม damage หรือเพิ่มอะไรมานะครับให้กับตัว จีนอส นะครับโอเคปลุกตื่นก็ยังไม่ได้อัพอะไรนะครับยังไม่ใช่ดาวม่วงอะไรนะโอเคก็สำหรับตัว จีนอส นะครับผมคิดว่ามันเป็นตัวเอาไว้เล่นแรกๆนะครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยที่ผมยังไม่มีจักรพรรดิเด็กเนี่ยผมก็ได้ใช้คอ จีนอส นะครับคุณผู้ชมก็คือเรียกได้ว่าถ้าไม่มี จีนอส ตอนแรกๆเนี่ยก็คือจะเล่นลำบากมากๆนะครับถ้าใครจะปั้น จีนอส นะผมก็แนะนำว่าปั้นเอาเท่เอาแบบว่าเอา feel ในการเล่นเกมได้นะครับแต่ว่าถ้าจะปั้นเป็นตัวหลักเนี่ยผมก็ไม่แนะนำเท่าไหร่เพราะว่ามันไม่ได้สำคัญขนาดนั้นนะเมื่อเราได้คอจักรพรรดิเด็กมาเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้ จีนอส แล้วนะครับก็ต้องเรียกด้วยว่าปั้นด้วยใจรักอะไรประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมถ้าเขาจะปั้นยืนเฉยๆเขาก็ปั้นนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูคอนะครับเราก็เดินเข้ามาซ้ายสุดเลยแบบนี้นะครับวิ่งเข้ามาแบบว่าตรงดิ่งกันเข้ามาทางซ้ายสุดแล้วไปที่ห้องวิจัยกันเลยนะครับโอเคครับนี่ครับคอ จีนอส นะครับที่ผมได้ทำไปเป็นเลเวลสี่เรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมมาดูคอแรกของมันกันครับปกติเลยเนี่ยเมื่อตัวละครฝ่ายตนเนี่ยติดกระหน่ำเนี่ยจะได้รับพลังงานสองจุดทันทีแต่รอบจะเกิดขึ้นได้เพียงหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็เอฟเฟกต์ขั้นสูงพลังโจมตีของตัวละครฝ่ายตนเนี่ยเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเอ้ยขั้นหนึ่งก็ถือว่าโอเคอยู่นะมาดูขั้นสองครับที่ถูกอัพขึ้นมาแล้วหรือว่าเป็นเลเวลสี่แล้วนะครับเอฟเฟกต์ขั้นต้นเนี่ยก็จะเหมือนกันเมื่อตัวละครฝ่ายตนติดกระหน่ำเนี่ยจะได้รับพลังงานสองจุดทันทีแต่ละรอบจะเกิดขึ้นเพียงหนึ่งครั้งอันนี้คือเหมือนเดิมเป๊ะๆและที่เปลี่ยนแปลงนี่ครับคือเอฟเฟกต์ขั้นสูงครับเมื่อตัวละครฝั่งศัตรูติดผลเผาไหม้นี่ครับคือ skill ulti ของ จีนอส หรือ เจนอส เนี่ยมันทำให้ตัวละครติดเผาไหม้อยู่แล้วนะครับและเมื่อติดเผาไหม้ปุ๊บเราจะได้รับพลังงานทันทีหนึ่งจุดแต่ละรอบเกิดได้เพียงหนึ่งครั้งเท่ากับว่าถ้าเราติดกระหน่ำแล้วติดเผาไหม้เราจะได้รับสามจุดนะครับคุณผู้ชมคือจะบอกว่ามันก็ไม่ได้โกงหรอกนะครับคุณผู้ชมมันเหมือนเอามาใช้แทนจักรพรรดิเด็กก่อนหรือว่าคออื่นๆที่คุณผู้ชมยังไม่มีนะครับเราสามารถใช้คอ จีนอส ในการแทนตัวพวกนั้นได้นะครับคุณผู้ชมเมื่อได้ตัวพวกนั้นมาเนี่ยเราก็เปลี่ยนไปใช้ตัวพวกนั้นดีกว่านะครับก็ต้องบอกเลยว่าปั้นด้วยใจรักจริงๆนะถ้าใครจะปั้นนะโอเคเดี๋ยวเราจะมาใส่อุปกรณ์ให้มันกันเลยดีกว่านะครับตอนนี้ผมได้ถอดอุปกรณ์หรือว่าชุดเสื้อผ้าของหน้ากากหวานเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้หน้ากากหวานก็ร่อนจ้อนเลยนะครับถอดมาให้จีนอสหมดเลยนะครับก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะว่าจีนอสเนี่ยผมจะไม่ค่อยอัพไปเยอะนะครับมาเดี๋ยวเรามาดู skill กันดีกว่านะครับคุณผู้ชมว่า skill จีนอสเนี่ยมันสามารถ combo กับข้อของมันเองได้เลยนะโดยที่ไม่ต้องมีตัวอื่นเนี่ยครับคือมีจีนอสตัวเดียวเนี่ยก็สามารถ combo กับตัวเองได้เลยใช้คอตัวเองเพื่อ combo กับตัวเองนี่แหละคนที่พึ่งตัวเองที่แท้จริงมาดู skill ครับ skill ทั่วไปหมัดปืนกลต่อเนื่องจะทำการโจมตีต่อเนื่องห้าครั้งต่อเป้าหมายเดี่ยวสร้าง damage ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ skill ulti ปืนใหญ่มอดไหม้โจมตีต่อเนื่องสี่ครั้งนะครับต่อศัตรูทุกรายในแนวตั้งนะครับสร้าง damage จาก หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ และมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้เป้าหมายหลักเนี่ยติดผลเผาไหม้สองรอบนะครับเมื่อคู่ต่อสู้เนี่ยติดผลเผาไหม้ปุ๊บเราจะได้รับข้อพลังงานมาหนึ่งฟรีๆนะครับ passive ทรหดอดทนนะครับคำว่ายอดเนี่ยก็คือเราได้อัปเกรดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมันเลยขึ้นคำว่ายอดอยู่ตรงหน้านะครับถ้าใครยังไม่อัพเป็นห้าดาวเนี่ยจะไม่มีคำว่ายอดนะในฝั่งศัตรูหากมีศัตรูที่ติดผลเผาไหม้อยู่นี่ครับตนจะเข้าสู่สถานะกระหน่ำทันทีอันนี้ก็จะไป combo กับ skill สองเนี่ยครับคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าถ้าเรา skill ปุ๊บเนี่ยแล้วทำให้คู่ต่อสู้ติดเผาไหม้ปุ๊บเราจะติดกระหน่ำแล้วเราจะได้คอเพิ่มมาสามเลยนะครับคุณผู้ชมแล้วเมื่อตนเองเข้าสู่กระหน่ำเนี่ย damage จะสูงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วคือไอ้กระหน่ำตรงนี้เนี่ยนะครับมันเพิ่ม damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมถ้าใครมาดูที่จักรพรรดิเด็กเนี่ยครับจะเห็นว่ากระหน่ำของจักรพรรดิเด็กเนี่ยจะเป็นกระหน่ำเหมือนกันก็จริงแต่ว่า damage จะสูงขึ้นแค่ สาม สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าจักรพรรดิเด็กเนี่ยของผมเนี่ยยังไม่ได้ทำเป็นกระเป๋าสามดาวนะครับเห็นไหมว่ากระหน่ำเนี่ยมันจะให้ damage เนี่ยน้อยกว่าของจีนอสนะครับของจีนอสเนี่ยจะเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ของจักรพรรดิเด็กเป็น สามสิบ นะครับแต่ว่าจักรพรรดิเด็กคือมันกระหน่ำให้กับตัวอื่นไงอันนี้จีนอสคือกระหน่ำให้กับตัวเองเป็นผู้ชายที่พึ่งพาตัวเองอย่างแท้จริงเราจะเอาจีนอสเข้ามาแทนหน้ากากหวานแล้วกันนะครับคุณผู้ชมแล้วคอเนี่ยเวลากดเนี่ยครับมันสามารถเลือกได้นะว่าจะเล่นคอเก่าหรือคอใหม่แน่นอนนะครับว่าวันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวคอระดับสองหรือว่าเลเวลสี่นะครับก็กดใช้อันนี้ไปนะครับหน้าตาก็จะเปลี่ยนไปประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมเห็นไหมมันจะเท่ขึ้นนะบอกกันเลยว่าจีนอสน่าจะไม่ค่อยได้โชว์อะไรนะผมแค่จะมาแบบรีวิวคอให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับว่ามันทำอะไรได้นะเวลาเราอัพเป็นเลเวลสี่นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปหาคู่ต่อสู้ที่สมน้ำสมเนื้อกันหน่อยพลังทีมผมเท่าไหร่สองล้านสี่อ่ะประมาณนั้นสองล้านสี่นะครับลองไปสู้กับใครดีอ่ะคืออย่างที่บอกไปว่าถ้าเราใช้คอจีนอสเนี่ยพูดตรงๆเลยคือพลังงานมันจะไม่ค่อยพอใช้นะครับคุณผู้ชมอันดับสองของเซิร์ฟเนี่ยน่าจะพอได้นะครับลองลองลองดูแล้วกันนะครับ มาถึงจักรพรรดิเด็กตีธรรมดาไปปุ๊บคอเด้งมาครับสองเพราะว่าทำให้เพื่อนติดกระหน่ำนะครับแล้วไปครับ ติดไปอีกบทขยี้บี้ขยดแล้วเราตีตัวนี้ดีกว่าตัวล่างนะครับทำให้เขาติด critical และลด damage ไปแบบนี้ครับ ต่อยพิกโลไปตายไป โอเคมาถึงคราวพระเอกและปืนใหญ่มอดไหม้ผจญภัยในอวกาศไปเลยใส่ราชาใต้ดิน ปั๊บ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 ติดเผาไหม้ครับคุณผู้ชมดูติดเผาไหม้ปุ๊บเราได้กระหน่ำครับแล้วได้คอเพิ่มมาอีกหนึ่งครับเป็นไงบอกแล้วอย่างเถื่อนเถื่อนเฉย หมายถึงทีมเขานะอย่างเถื่อนตีทีมผมตายหมดแล้วเนี่ยจับทุ่มไปหนึ่งดอกท้วนไปจังหวะนี้ มาดูว่าจะไหวหรือเปล่าครับคุณผู้ชมกับคอจีนอสเนี่ยครับเราต้องทำการ stun และละ turn นี้นะครับ stun ให้ติดนะลูกพ่อโอ้โหไม่ติดด้วยครับคุณผู้ชมบรรลัยเลยฮะยิงให้ตาย ไม่ตาย โดนเขายิงคืนมาครับแล้วโดนต่อยด้วยไงหน้ากากหวานใช่ไหมโอ้โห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  โอ้โหหนักหน่วงเรียบร้อยครับคือผมไม่ได้ใช้ทัตสึมากิ ulti ไงก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเป็นการรีวิวคอจีนอสแล้วก็ตัวจีนอสห้าดาวให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมคนที่ไม่มีคลิปจะทำแบบผมนะครับคงต้องรอผมแบบว่าขึ้นตัวหกดาวห้าดาวเจ็ดดาวอะไรได้อะถึงเราจะมีคอนเทนต์ทำอีกทีหนึ่งนะครับโอเควันนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับการรีวิวคอจีนอสเลเวลสี่หรือว่าคอจีนอสระดับที่สองนะครับแล้วก็จีนอสเนี่ยที่ผมได้ปั้นเป็นห้าดาวด้วยนะครับก็บอกก่อนเลยว่าคลิปนี้เนี่ยไม่ได้มาสุดเท่าไหร่เพราะว่าจีนอสเนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้ปั้นมันอยู่แล้วเพราะว่าพอผมเล่นจักรพรรดิเด็กเนี่ยผมก็ไปเล่นจักรพรรดิเด็กเลยนะครับไม่ได้กลับมาเล่นคอจีนอสนะครับโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กับช่องผมด้วยนะครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้าถ้ายังมีนะครับส่วนวันนี้เนี่ยผม protae คงต้องลาทุกคนไปก่อนขอบคุณที่เข้ามารับชมจากใจจริงจุ๊บจุ๊บ